ที่จะเป็นน้ำผึ้งหยดเดียวเหมือนกัน นะฮะ ที่ ผมบอกว่ามันไม่กล้าปราบเนี่ย ก็ที่ผ่านมามีการห้ามกันหลายกรณีใช่ไหมครับไม่ว่าจะเป็นธรรมศาสตร์ไม่ว่าจะเป็นเชียงใหม่ที่ไหนที่ไหนเนี่ยที่เวลานักวิชาการจะขึ้นมาเนี่ยที่ อะไรนะกระทรวงผู้สื่อข่าวต่างประเทศอะไรไม่ใช่กระทรวงที่ นะฮะสำนักงานของผู้สื่อข่าวต่างประเทศที่ผ่านมา 3-4 รายการเนี่ยที่มันเอาทหารไปข่มขู่ไปเบรกให้นักวิชาการไม่ให้พูดเนี่ย ที่ผ่านมานะครับมัน เวลามันพูดออกสื่อเนี่ยนะครับ มันพูดออกสื่อว่าเนี่ยไม่ได้ปิดกั้นนะ แต่เข้ามาขอความร่วมมือ ขอร้องอะไรประมาณนั้น แต่ขอร้องของมันเนี่ยก็คือการเอานักวิชาการไปคุยที่โรงพักเพื่อข่มขู่ แต่สิ่งที่ผมอยากจะยกตัวอย่างให้เห็นก็คือว่า จริงๆมันก็คือการข่มขู่แต่มันไม่กล้าที่จะพูดออกสื่อไม่กล้าที่จะพูดความจริงไม่กล้าที่จะจัดการ โดยมันอ้างว่า มันไม่ได้ปิดกั้น ขอความร่วมมือตรงนี้แหละครับ ที่ผมบอกว่ามันไม่กล้าจับ นักวิชาการเข้าคุก สูงสุดของมันแค่ขู่ครับ นะฮะ เอาละ ก่อนที่ผมจะบอกถึงวิธีการ ที่จะทำให้กลายเป็นน้ำผึ้งหยดเดียวได้นั้นเนี่ย ผมขอวิเคราะห์ในเหตุการณ์ครั้งล่าสุดก่อน ที่ทหารมันมาปิดกั้นนะฮะกลุ่มอาจารย์นิธิเอี่ยวศรีวงศ์ที่ธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตกันก่อน นะครับ คืออย่างนี้ครับ การที่มีนักวิชาการออกมาเป็นหัวหอกในการจัดสัมมนานั้นเนี่ย ผมอยากให้ฝ่ายประชาชนเราวิเคราะห์หรือมองนักวิชาการอย่างเข้าใจในธรรมชาติของนักวิชาการด้วยนะครับ คือเราต้องเข้าใจในธรรมชาติของนักวิชาการด้วยว่า พวกท่านเหล่านั้นเนี่ย เขาเป็นนักสู้เพื่อประชาธิปไตยก็จริงครับ แต่ท่านนักวิชาการเหล่านั้นไม่ใช่นักรบนะครับ พวกท่านไม่ใช่นักรบ เป็นเพียงนักสู้ครับ นะฮะ โดยเหตุการณ์ที่ธรรมศาสตร์ในวันนั้นเนี่ย ผมเห็นว่ากลุ่มอาจารย์นิธิเอี่ยวศรีวงศ์เนี่ย พวกท่านทำดีที่สุดแล้วครับ คือถึงแม้อย่างท่านก็ต่อสู้ดิ้นรนนะฮะถ้าเราดูข่าว พอทหารมันไม่ให้จัดในห้องประชุมมันเอาแม่ทัพภาคแม่ ไอ้พวกไทเหี้ยทหารอะไรเนี่ยมาขู่นะฮะ มาห้ามมาปิดประกาศอะไรเนี่ยพอทหาร ไม่ให้จัดในห้องประชุมกลุ่มอาจารย์เหล่านั้นก็เอาออกมาจัดที่ห้องโถงด้านล่าง พอกลุ่มเขามาที่ด้านล่าง นะครับทหารตำรวจมันก็มาเข้าควบคุมตัว ไปข่มขู่ด้วยการให้ไปคุยที่โรงพัก เห็นไหมฮะ คือพอแกนนำไม่อยู่ในที่จัดเนี่ย หมายถึงว่าไม่อยู่ในสถานที่นั้นเนี่ยมันก็เลยทำให้การเสวนาต้องล้มเลิกไปโดยปริยาย ท่านทั้งหลายครับตรงนี้แหละครับผมจึงวิเคราะห์ว่า เหล่านักวิชาการท่านแข็งขืนจนถึงที่สุดแล้ว พวกท่านทำดีที่สุดแล้ว เมื่อเป็นดังนี้นะครับ ฝ่ายประชาธิปไตยจึงต้องเอาสิ่งที่เกิดขึ้นมาในเหตุการณ์ครั้งล่าสุดที่ผมยกเอามาเป็นตัวอย่างนี้มาเป็นบทเรียนครับ เป็นบทเรียนเพื่ออะไรครับเพื่อเอามาปรับในยุทธ ต่อสู้ในครั้งต่อไป นะฮะ เอาละผมจะนำเสนอในยุทธวิธี นะฮะยุทธวิธีน้ำผึ้งหยดเดียว ก็คือว่า ในเมื่อเรา รู้แล้ว ไม่ว่าจะเป็นแกนนำหรือนักวิชาการท่านใดเนี่ยจะมาเป็นหัวหอกในการเสวนาหรือเป็นหัวหอกในการชุมนุมอะไรก็แล้วแต่ ฝ่ายรัฐบาลเถื่อนเนี่ยมันก็จะ เบรกที่ต้นเหตุ คือคุมตัวควบคุมแกนนำข่มขู่แกนนำหรือข่มขู่นักวิชาการโดยเอาการไปอ้างว่าไปปรับทัศนคติไปปรับทำความเข้าใจที่โรงพัก ยุทธวิธีของมันคือเอาออกไปจากสถานที่เสีย นะฮะ พอเอาแกนนำออกไปจากสถานที่ ไม่ว่าจะเป็นห้องเสวนาหรือที่ชุมนุมเนี่ย มันก็ทำให้การเสวนาหรือการชุมนุมมันเกิดขึ้นไม่ได้ นะครับ เมื่อเป็นดังนี้นะครับ ครั้งต่อไปเนี่ย เมื่อฝ่ายเราจะเรียกร้องเมื่อฝ่ายเรียกร้องประชาธิปไตยฝ่ายเราเนี่ยต่อไปเราจะจัดเสวนาหรือจะชุมนุมอะไรก็แล้วแต่ เราจึงไม่ต้องมีแกนนำครับ ต่อไปนะฮะ เรามีตัวอย่างให้เห็นมาแล้วนั่นนะที่ผมบอกคือบทเรียนไงเพราะฉะนั้นการจัดเสวนาหรือการชุมนุมครั้งต่อไปเราต้องไม่มีแกนนำครับ นะฮะ คือผมอยากให้ฝ่ายประชาธิปไตยของเราเนี่ย เอายุทธวิธีของบก.ลายจุดมาปรับใช้ครับ ท่านทั้งหลายจำได้ไหมหลังเกิดเหตุการณ์ฆ่าล้อมฆ่าที่ราชประสงค์ ที่วัดปทุม หลังเหตุการณ์นั้นไม่นานเนี่ยบก.รายจุด นะฮะได้รณรงค์ในการที่ชักชวนพี่น้องมาผูกผ้าที่ราชประสงค์ แล้วในวันนั้นเนี่ยครับก็ โอ้คนไปร่วมมันมากมายเหลือเกิน พวกเราคงจำได้ดี นะฮะ และเหตุการณ์ในวันนั้น ขอเล่าย้อนเพื่อเป็นอุทาหรณ์เอามาปรับใช้ก็คือ เหตุการณ์ในวันนั้นเนี่ยพวกเราก็ทราบกันดีครับ มีทั้งตะโกนพร้อมกันแล้วก็เขียนป้ายว่าอีเหี้ยสั่งฆ่าอีห่าสั่งยิง ท่านทั้งหลายครับที่ผมแนะนำ ให้เราเอายุทธวิธีของบก.รายจุดมาปรับใช้ก็คือว่า ต่อไปถ้าเราจะชุมนุม นะฮะเราต้องมี เราไม่ต้องมีแกนนำเหมือนกับบก.รายจุดในครั้งนั้น แต่ขอให้ทุกกลุ่มของฝ่ายประชาธิปไตยในขณะนี้เนี่ย เคลื่อนไหวกันอย่างลับๆครับ เคลื่อนไหวอย่างลับๆยังไง ก็คือแต่ละกลุ่มเสื้อแดงเยอะแยะไปหมดเนี่ยนะครับ ประชุมนัดกันให้ได้ครับ พวกเรามีผมเชื่อว่าพวกเราเนี่ยต่อสายกันได้อยู่แล้วแดงกลุ่มนู้นแดงกลุ่มนี้แดงนู่นแดงนี่อะไรก็แล้วแต่นะครับประชุมกันลับๆครับ ประชุมกันแล้วก็ลงมตินัดวันชุมนุม และเมื่อประชุมกันกำหนดวันชุมนุมได้แล้วเนี่ย ผมขอให้นักรบไซเบอร์ทั้งหลาย ช่วยกันโพสต์ช่วยกันแชร์ในโซเชียลมีเดียใน Facebook ในอะไรก็แล้วแต่นะครับ โพสต์ช่วยกันโพสต์ช่วยกันแชร์พอเราได้วันชุมนุมแล้วกำหนดวันชุมนุมได้แล้วเนี่ย ขยายบทขยายแผ่ข้อความนี้กันให้มากๆเมื่อเราทำดังนี้นะครับพอถึงวันชุมนุมเราก็ไม่มีแกนนำ แต่เรามีมวลชนครับ นะฮะ และเมื่อเจอไม้นี้เข้าไปเนี่ย ไอ้พวกทหารรัฐบาลเถื่อน ผมว่ามันก็ทำอะไรไม่ถูกเหมือนกันครับ เพราะว่าไม่มีแกนนำให้จับไง นะฮะ แล้วมันก็จะทำได้แต่เพียงไล่ต้อนฝูงชนแล้วก็ข่มขู่เท่านั้นแหละครับ แต่ถ้ามวลชนแข็งขืน นะฮะ ถ้าจนมันทำไม่ได้ไล่จับหรือปราบปรามมวลชนเนี่ย ผมว่าทีนี้แหละครับมันจะกลายเป็นน้ำผึ้งหยดเดียวได้ นะครับ นี่คือการปรับใช้ครับ ที่ผ่านมาหลายเหตุการณ์นักวิชาการถูกเบรกมา3 ครั้ง เพราะเรามีแกนนำไงครับ นะฮะโอเคครับตอนรัฐประหารใหม่ๆเรากลุ่มนู้นกลุ่มนี้จะไปชุมนุมไปชู3 นิ้วไปอะไรไปถูกมันไล่จับก็จริงแต่เราต้องไปตอนนั้นมันยังน้อยเกินไปครับมวลชนยังน้อย แต่ถ้าเกิดเราทำแบบที่ผมบอกให้กลุ่มแดงแต่ละกลุ่มเนี่ยนัดแอบนัด นะครับประชุมกันแล้วก็มีมติออกมาว่าเฮ้ยเอาวันนั้นนะเอาวันนี้นะจะชุมนุมทีนี้แหละครับให้ มวลชนพวกเราซึ่งมีเยอะที่สุดในประเทศอยู่แล้วเราก็รู้กันดีอยู่นะครับช่วยกันโพสต์ช่วยกันแชร์ในโซเชียลมีเดีย นัดวันที่จะมีการชุมนุมใหญ่กันหรือนัดวันที่จะเสวนาหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับนี่ต้องทำดังนี้ครับถ้าเราทำดังนี้ได้เนี่ยการชุมนุมในวันนั้น ทหารมันก็เหมือนกันครับ ก็อย่างที่ผมบอกไปแล้วนะครับยุทธวิธีของทหารยุทธวิธีของรัฐบาลเถื่อนคือการหยุดการเสวนาหรือการหยุดการชุมนุมด้วยการจับแกนนำไงครับ นะฮะเห็นไหมครับมันพอมันจับแกนนำเอาแกนนำออกจากพื้นที่ไปได้เนี่ย นะการเสวนาหรือการชุมนุมก็ไม่เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยแหละครับเราต้องใช้วิธีการนี้ครับ นะฮะ โอเคอย่าง สมมุติว่าแกนนำทุกกลุ่มของคนเสื้อแดงเนี่ยมีการนัดกันเรียบร้อยแล้ว นะฮะ ไม่ใช่นัดกันเรียบร้อยมีการประชุมกันได้เนี่ย ผมเสนอดังนี้ครับ นะฮะ ผมเสนออย่างนี้ว่าอย่างในเดือนหน้าเนี่ย คือเดือนตุลาคม หลายท่านคงจะนึกออกแล้วใช่ไหมครับเดือนตุลาคมเนี่ยเดือนตุลาคมนี่นะครับมันเป็นวันสำคัญ ที่จะนัดชุมนุมได้หลายวันครับเป็นวันสำคัญทางการเมืองที่เราจะเอามาใช้เป็นข้ออ้างในการชุมนุมได้ ผมใช้คำว่าหลายวันด้วยอย่างเช่น เดือนตุลาเดือนหน้านี้เนี่ยนะครับ เป็นวันครบรอบวัน ภูมิพลฆ่าประชาชนในวันที่14ตุลา16ไงครับ นั่นคือ1วันแล้วนะ และอีกวันหนึ่ง คือวันที่ทหารของภูมิพลรวมทั้งพวกไอ้กระทิงแดงนวพลเนี่ยมันล้อมฆ่านักศึกษาที่ธรรมศาสตร์ในวันที่6ตุลา19 2วันนี้ก็เพียงพอที่เราจะนัดเป็น เอากำหนดเป็นวันนัดได้ นะฮะ ท่านทั้งหลายครับ สองเหตุการณ์นี้ที่สำคัญในทางการเมืองนี้เนี่ย นะครับมันจะเป็นประเด็นที่ทำให้ฝ่ายประชาชนนัดวันชุมนุมได้อย่างดีครับ นะฮะ อ้าวหรืออีก คือก่อนที่เราจะนัดชุมนุมใหญ่เนี่ยนะครับ ผมมีข้อแนะนำว่าให้ฝ่ายเรานัดชุมนุมกันกลุ่มเล็กๆเพื่อชิมลางก่อนก็ได้ ก็เอาเดือนตุลาเหมือนกันครับ นะฮะเดือนตุลานี่ผมบอกแล้วไงมันมีหลายวันที่เราจะใช้เป็นข้ออ้าง เราใช้วิธีการอย่างเมื่อกี้เนี่ยนัดกันนะฮะกลุ่มไปตกลงกัน เผยแพร่ในโซเชียลมีเดีย อย่างเช่น กลุ่ม ชุมนุมกันกลุ่มเล็กๆอ่ะอย่างเช่นชิมลางนะก็คืออะไรต้นเดือนตุลาก็คือ เดี๋ยววันที่ 3วันที่3ตุลานะครับมันเป็นวันครบรอบ เมื่อปี2491อ่ะท่านผู้ฟังจำได้ไหม นะฮะ วันที่3 ตุลา 2491ก็เป็นวันครบรอบที่ภูมิพลมันซิ่งรถแข่งกับพี่เขยแล้วก็ไปชนท้ายรถบรรทุกจนทำให้ตาข้างขวามันบอด ในวันนั้นนะครับ ผู้ชุมนุมนะก็หาแว่นตาดำมาใส่ก็ได้ แล้วหาไม้มาคนละอัน <laughs> ทำทีเป็นตาบอดอะไรประมาณนั้น นะฮะ แล้วก็แกล้งเดือนเหมือนคนตาบอดนั่นน่ะ อ่ะหรือถ้า จะชิมลางแบบนี้ นะฮะกลุ่มเสื้อแดงหลายกลุ่มอาจจะประชุมก็ว่าเฮ้ยมันอาจจะแรงไปหรือเปล่า ถ้าคิดอย่างนั้นนะครับอ้าวรุ่งขึ้นอีกวันก็ได้ วันที่4 ตุลาไงครับ วันที่4 ตุลาก็เป็นวันสำคัญเหมือนกัน วันที่14วันที่4 ตุลา นะฮะเมื่อในอดีตเมื่อปี 2313 เนี่ย เป็นวันสำคัญครับก็คือเราไปที่วงเวียนใหญ่กันเลยเพราะวันนั้นเป็นวันครบรอบที่พระเจ้าตากสินมหาราชได้สถาปนากรุงธนบุรีเป็นราชธานี ถ้าวันที่3 ตุลาเล่นในภูมิพลมาแรงไปก็เอาวันนี้ก็ได้ครับ นะฮะ นี่คือสองเหตุการณ์เล็กๆเพื่อชิมลางก่อนครับ เพื่อชิมลางก่อนนัดชุมนุมใหญ่ นะฮะ และ